Preview.
หลังจากที่เราได้ทราบถึงการประเมินบริบทสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก หรือที่เรียกว่า SWOT Analysis และนำผลการวิเคราะห์ไปสร้างเป็นกลยุทธ์โดย Taomatic กันไปแล้ว ใน อี พี ที่ สาม นี้เราจะมาทำความรู้จักกับแผนที่กลยุทธ์การบริหารทรัพยากรบุคคล หรือ HR Strategy Map กันนะคะ HR Strategy Map คืออะไร HR Strategy Map คือแผนภาพที่แสดงให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างวิสัยทัศน์ ประเด็นยุทธศาสตร์ และเป้าประสงค์ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ซึ่งบอกถึงทิศทางและการเชื่อมโยงเป้าหมายต่างๆ ของการบริหารทรัพยากรบุคคลในแต่ละด้าน ได้อย่างเป็นรูปธรรม HR Strategy Map จึงเป็นเครื่องมือในการสื่อสารและถ่ายทอดกลยุทธ์ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ไปสู่ผู้ปฏิบัติงานด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ให้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง ชัดเจน และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน การเขียน HR Strategy Map จะเริ่มต้นอย่างไรดี สำหรับการจัดทำ HR Strategy Map จะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญ ที่แสดงให้เห็นถึงทิศทางของการบริหารทรัพยากรบุคคลขององค์กร ได้แก่ วิสัยทัศน์ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ประเด็นยุทธศาสตร์ และเป้าประสงค์ภายใต้ประเด็นยุทธศาสตร์ ซึ่งทั้ง สาม องค์ประกอบนี้จะต้องมีความสอดคล้องเชื่อมโยงกัน และในการจัดทำ HR Strategy Map มีขั้นตอนหลักอยู่ สาม ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การยืนยันยุทธศาสตร์ เป็นการยืนยันทิศทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลของหน่วยงาน หรือสิ่งที่ต้องการจะเป็น ที่เราเรียกว่าวิสัยทัศน์นั่นเอง ทั้งนี้วิสัยทัศน์ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล จะต้องสอดคล้องและสนับสนุนการบรรลุผลสำเร็จตามวิสัยทัศน์ขององค์กร และประเด็นยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารทรัพยากรบุคคลด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ สอง การกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ ประเด็นยุทธศาสตร์ คือสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเป็นประเด็นหลักในการนำไปสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ในขั้นตอนที่ หนึ่ง ข้อควรระวังในการกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์คือ ไม่ควรมีจำนวนประเด็นยุทธศาสตร์ที่มากเกินไป เพราะจะทำให้ไม่มีจุดสำคัญในการดำเนินการ เพื่อนำไปสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ ขั้นตอนที่ สาม การกำหนดเป้าประสงค์ที่ต้องการบรรลุภายใต้ประเด็นยุทธศาสตร์ในแต่ละประเด็น ซึ่งเครื่องมือที่เรานำมาใช้ในการกำหนดเป้าประสงค์ก็คือ HR Scorecard นั่นเอง หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่า HR Scorecard คืออะไร HR Scorecard หรือกรอบมาตรฐานความสำเร็จด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล เป็นการนำแนวคิด Balance Scorecard มาปรับใช้ในการบริหารทรัพยากรบุคคล โดยสำนักงานกพ ได้กำหนดกรอบมาตรฐานความสำเร็จด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลไว้ ห้า มิติ ประกอบด้วย มิติที่ หนึ่ง ความสอดคล้องเชิงยุทธศาสตร์ ได้แก่ นโยบายด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล การวางแผนและการบริหารกำลังคน การบริหารกำลังคนคุณภาพ การสร้าง พัฒนา และการสืบทอดตำแหน่งทางการบริหาร มิติที่ สอง ประสิทธิภาพของการบริหารทรัพยากรบุคคล ได้แก่ กระบวนการบริหารทรัพยากรบุคคลมีความถูกต้อง แม่นยำ และตรงเวลา ระบบฐานข้อมูลด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลมีความถูกต้อง ทันสมัย และพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจกรรมด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลมีความเหมาะสม ถูกต้อง และคุ้มค่า การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารทรัพยากรบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพและเหมาะสม มิติที่ สาม ประสิทธิผลของการบริหารทรัพยากรบุคคล ได้แก่ การรักษาบุคลากรที่จำเป็นต่อการบรรลุเป้าหมาย ความพึงพอใจของบุคลากรต่อการบริหารทรัพยากรบุคคล การสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การมีระบบบริหารผลการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ มิติที่ สี่ ความพร้อมรับผิดด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ได้แก่ การรับผิดต่อการตัดสินใจและผลของการตัดสินใจด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล การดำเนินงานด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลมีความโปร่งใสและยุติธรรม มิติที่ ห้า คุณภาพชีวิตและความสมดุลระหว่างชีวิตกับการทำงาน ได้แก่ การเสริมสร้างสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่ดีในการทำงาน การจัดสวัสดิการและสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสม การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในองค์กร เมื่อเรากำหนดองค์ประกอบครบทั้ง สาม องค์ประกอบแล้ว สิ่งสำคัญในการเขียนแผนที่กลยุทธ์คือ จะต้องมีการจัดทำลูกศร เพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเป้าประสงค์และประเด็นยุทธศาสตร์ โดยลูกศรจะลากจากปัจจัยที่เป็นเหตุไปยังปัจจัยที่เป็นผล และจะสร้างลูกศรเฉพาะในส่วนที่ปัจจัยเหล่านั้นมีความสัมพันธ์เป็นเหตุเป็นผลกันโดยตรงเท่านั้น และนี่ก็คือแผนที่กลยุทธ์การบริหารทรัพยากรบุคคลของกรมชลประทานที่ใช้อยู่ในปัจจุบันค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ที่สนใจนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Preview.